ไม่ถึง1 นาทีได้แล้วเหรอคะหนึ่งเล่ม
มีเล่มนี้แต่ยังไม่มี
โอ้โหได้อีกแล้ว
เล่มห้า แต่ไม่ได้เล่มสี่ไม่มีเล่มสี่
โอ้โห ไม่ถึง1 นาทีเลยนะ ได้คนละหนึ่งเล่มแล้ว
มีเล่มห้า
วันนี้จะหมดเท่าไหร่คะเนี่ย
ไม่รู้
วันนี้จะหมดเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวดีอีกทีไหมอ่ะ ไม่รู้หาไม่เจออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อะไร
เล่มที่เป็น TANG ที่เราบอกแทงสักอย่างของทีนั่นแหละเล่มหนึ่ง
หนูยิ้มหนูแย้มชอบอ่านหนังสือการ์ตูนมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ติด
เล่มหนึ่งอะไร
เรื่องนี้อยู่ค่ะ
ไม่เล่มนั้น
เขาจะมีเล่ม1เล่ม2เล่ม3เล่ม4ของหนูยิ้มละค่ะอุ้ยหนูยิ้มของหนูยิ้มน่ารักอ่ะ
ยิ้มมีเล่มนี้แล้วเนี่ย
ไม่มีเล่มสี่จะมีเล่มนี้
อ๋อเลยมาตามหาเล่มนี้
แต่ก็ไม่รู้จะซื้อทำไม
หนูแย้มหนูแย้มหนูแย้มลองดูเล่มที่หนูแย้มให้แม่ปุ๋ยซื้ออะ
มันไม่มี
ไม่มีดูแล้วใช่ไหมคะ
หาเล่มไหนบอกชื่อ
หาไม่เจอ
อ่ะจะไป
ถามบอกชื่อ
ไม่รู้ชื่อ
มีตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
ถามพี่ได้ไหมอ่ะ
มาถามพี่ได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่ ASIABOOKS ที่ห้างเมญ่านะคะ
มาถามพี่ได้ไหมถามพี่ได้ไหมถามพี่ได้ เอ๊ะ Magical
มันสนุกเนาะ กับการแบบค้นหาหนังสือที่ตัวเองสนใจเนี่ย ได้คนละกี่เล่มแล้วเนี่ย เหมาไปเยอะๆนะให้มันคุ้มกับค่าน้ำมันที่ขับมานะ
เท่าที่เล่มมานะก็จะมีเล่มนี้แต่ยังไม่ได้หยิบ ก็ไม่อยากได้ Summer Vamp
เดี๋ยวทายกันดูนะคะว่าหนูยิ้มหนูแย้มจะได้หนังสือกลับบ้านกี่เล่มค่ะ
มาลองอ่านยังไงอะ
มาดูกันค่ะว่าหนูยิ้มหนูแย้มได้คนละกี่เล่มหนูยิ้มได้2เล่มหนูแย้มนะหนูแย้มโชว์
สองเล่มค่ะ
แย้มก็ได้2เล่มเหรอคะ
อันนี้ข้างหลังมันจะต่อกันนะคะ มาอ่านให้มีห้าเล่มมาอ่านข้างหลังให้
อ๋อเป็นเล่มที่ต่อกันมี5เล่มแต่ตอนนี้ซื้อ2เล่มก่อนเดี๋ยวเก็บเงินอีกก็มาซื้อเพิ่มอีกนะคะ
มาอ่านข้างหลังให้ฟัง
ได้เดี๋ยวอ่านให้นะคะ แล้วใครเคยอ่านเล่มเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มบ้างบอกหน่อยนะคะไป จ่ายเงิน